โดนแล้วครับ โอ้ทางปลาทูเหยื่อตายครับโดนแล้วครับ วิ่งไม่ยอมหยุดด้วยครับ โอ้ ต้องผ่อนเบรกครับ โอ้เหยื่อตายทำงานครับปลาทูครับ พาตำแหน่งโดนเลยครับ โอ้ไปดีเยอะเลยนะครับเนี่ย ไปครับ อี พี แปดครับ ออกเดินทางครับ ครับ มีเพื่อนตามมาหนึ่งลำแล้วครับ กำลังออกมาตามตามกันครับ บรรยากาศยามเย็นครับ รอดูรอชมกันครับผลงานคืนนี้จะเป็นอย่างไรครับ อันนี้เรือจะไปไหนไม่รู้ครับนี่ โอ้มีคลื่นด้วยครับวันนี้พอมีครับคลื่น ครับ โอเคครับไปกันครับ ครับลองปล่อยปลาทูตายดูครับเผื่อโดนอินทรีครับ อี พี ที่เจ็ดโดนไปแล้วครับ ฉวยสามที่ได้มาหนึ่งครับ ลองดูครับ ใกล้จะถึงหมายแล้วครับ ครับถึงหมายแล้วครับ จะลองปล่อยลากปลาสากข้างหนึ่งลากอินทรีข้างหนึ่งครับ ลองดูครับว่า อย่างไหนจะ พอดีมันยังไม่มืดนะฮะ ยังไม่มืดเรามาปล่อย อินทรีด้วยครับ เพื่อโดนนะครับ อ่าลองครับอันนี้ปล่อยปลาไหลปล่อยเหยื่อปลาสากไปแล้วนะครับ ดูนี่จะมีอะไรกิน อากาศดีมากเลยครับเนี่ย พระอาทิตย์ เริ่มรับขอบฟ้าแล้วครับนี่ครับ สวยครับเนี่ย โอ้แล้วครับ โอ้ทางปลาทูเหยื่อตายครับโดนแล้วครับ วิ่งไม่ยอมหยุดเลยครับ ต้องผ่อนเบรกครับ โอ้ยเหยื่อตายทำงานครับปลาทูครับ หาตำแหน่งโดนเลยครับ โอ้ไปดีเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้ยไม่หยุดด้วยครับ มาอะไรครับ เอ็นซีหรือเปล่า โอ้ย สายเหลือหน่อยเดียวเองครับเนี่ย มันกระโดดนะครับปลาอะไรครับ กระโดดอยู่นู่น ไม่ยอมเข้าครับวิ่งไปยาวอีกแล้วเนี่ย ขาวๆครับไม่รู้อะไรอินทรีหรือสละ ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ย โอ้สละครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ย นี่โอ้โห โอ้โห ไม่จำจากสี่หรือห้าอีกแล้วครับเนี่ยโอ้ใหญ่ ไอ้ล่าไอ้ล่าเหยื่อตายปลาทูตาย ลำนู้นถาม <laughs> ใช้เหยื่ออะไร โอ้โหเบลอเลยครับเนี่ย โอ้ยติด <laughs> นี่โอ้โห ใหญ่มาก ไปครับเวลายังมีอีกแป๊บหนึ่งครับลองปล่อยปลาทูตายไปอีกครับเผื่อโดนอีก โอ้ครับสละนอนแองแมงอยู่นู่น เออว่าจะปล่อยปลาทูตายอีกครับหมดเวลาแล้ว ลงเหยื่อปลาสากเลยครับ เมื่อกี้ลำอีกลำนึงเขาฉวยแล้วครับตัวโตตั้งเยอะ เออลำนู้นนะครับ แหมบรรยากาศ น่าโดนแล้วเริ่มมืดแล้วเนี่ย ลมโชยๆ พระจันทร์ครับ แจ่มตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย ใหญ่หรือเปล่า เวียนหลายรอบนะฮะวันนี้ทำไมไม่ค่อยฉวย <laughs> เพิ่งจะมาฉวยทีแรกเลยครับครั้งแรก เวียนเป็นสิบรอบแล้วเนี่ย ใหญ่เปล่า โอ้ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไม่ครับโอ้น้ำกระจายครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ ประมาณสามโลฝ่าๆครับเนี่ย กำลังจะปล่อยข้างเมื่อกี้ที่ฉวยครับกำลังจะปล่อยทำเหยื่อเสร็จพอดี ใส่จะได้เวลาแล้วของเขาแล้วครับโอ้ กินต่อเนื่องเลยครับ ใหญ่ไหมเอ่ย มุดท้องเรือครับ โอ้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยไซส์สวย เล็กกว่าตัวเมื่อกี้ นิดหน่อยครับ อืดหายแล้วนะ อืดหาย เนี่ยกำลังปล่อยข่างทางนี้ฉวยอีกหลุดไปอีก แม่คืนนี้เดือนแจ่ม ปลาน่ากินดีนะเนี่ย แต่ทำไมไม่ค่อยกินเลยครับ นานๆจะฉวยสักที เมื่อกี้ฉวยก็หลุดเลยนะ น่าเสียดาย หลุดปึ๊บ โดนแล้วครับ เพิ่งกัดหลุดไปเมื่อกี้ครับ นี่ กัดหลุดไปลากกลับมาสวย แอบที่เดิมเลยครับ ตัวไม่น่าใหญ่ และเบา ไซส์กิโลกว่า เฮ้ย หลุดจากขอ กระโดดหลุดจากขอ เออเงียบยาวเลยครับ ฉวย ที่เนี่ยได้สากละสามตัวแล้วก็หลุดไปสามที หกทีได้สามตัว แล้วก็เงียบเลยครับเนี่ยไม่เอาอีกเลย จะลองย้ายหมายดูนะครับ เก็บเบ็ดย้ายหมายก่อนนะ ลองดู ครับมาถึงหมายใหม่แล้วครับลอง ปล่อย เหยื่อดูครับ จะมีกัดไหมครับ ลองดูครับถ้าไม่มีก็ต้องเข้าแล้วครับ ลองเวียนดูสัก สามสี่รอบครับถ้าไม่มีก็เข้าได้ นะครับเข้าบ้านได้ครับไม่มีเอาเลยครับไม่กินไม่กัดเลยนะครับ เดือนก็แจ่มดีแต่ปลาไม่ฉวยครับ โอเคครับ นี่ครับสรุป แต้ม อี พี ที่ แปดครับ นี่ครับนี่ครับสละตัวใหญ่ครับใหญ่มากเลยประมาณโอ้สี่ห้าโลใหญ่เยอะเลยครับเนี่ย แล้วสาก สากสามตัว มีฉวยอยู่หกทีครับ หลุดสามได้สาม ตอนหลังมันไม่กินหายไม่มีกัดเลยตอนหลังเลยต้องเข้าบ้านนะครับ แป๊บเดียวสี่ตัวครับโอเคครับ จบคลิปครับ